สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีตัวปืนที่ผมเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะครับ ก็คือเจ้าตัว Smith and Wesson โมเดล นะตัวนี้นะครับ สี่ห้าศูนย์หก นะขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับจับถือปืนนิ้วอยู่นอกกรงไก ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับ ตรวจสอบว่า ในรังเพลิงไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย ปืนกระบอกนี้มี safe รถนก นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะตัวปืน สวยงามมากๆนะครับทำมาจากสแตนเลสสตีลทั้งตัวนะครับ ด้านบนสไลด์ก็จะเขียน Smith and Wesson นี่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อโมเดลแล้วก็เป็นเลขปืน นะ ด้านหลังนะครับก็จะมีตัว serration เอาไว้สำหรับจับนะครับ ดึงขึ้นสไลด์ บวกกับนะครับมีคันบังคับนะครับ safe รถนกไปในตัวนะ ศูนย์ปืนนะครับเป็นแบบ dot นะด้านหน้านะครับเป็นแต้มจุดสีขาว ด้านหลังก็จะเป็น ตายตัวนะครับ ปรับไม่ได้ใช้การเคาะซ้ายขวาเอานะครับ ด้านบนของตัวลำกล้องก็จะเขียนนะครับ สี่ห้า Auto นะ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ ด้านขวาของตัวปืนเรียบๆนะฮะเรียบสวย แล้วก็จะมีตัวโลโก้นะครับของ Smith and Wesson นี่นะครับ grip เนี่ยเป็นยางนะจับได้กระชับมือดีนะครับ แบนบางมากนะตัวปืนนะครับ คล้ายๆกับโมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จับแล้วคล้ายๆกัน ด้านหน้านะครับของตัวกรงไกเนี่ยก็จะมีตัว checker นะครับ เอาไว้จับนะบางทีอาจจะจับท่านี้ก็ได้นะครับ เพื่อคุมปืน นะดีมากนะครับนี่ ระบบไกนะครับเป็นแบบ double single นะ single action ได้นะครับ double action ได้ นะ magazine นะครับ ที่ให้มากับตัวปืนเนี่ยจะจุได้ แปด นัด กระสุนที่ใช้คือจุดสี่ห้า เอ ซี พี ลองนำแม็กบรรจุในตัวปืนดู แคบนะครับ เรียบเนียนสวยงามมากนะครับ ปูบทแม็กอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูเรื่องของน้ำหนักตัวปืนกัน ชั่งพร้อมกับแมกกาซีนเปล่านะครับสแตนเลสทั้งตัวนะ อ่าลองดู จะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ set zero เรียบร้อยนะครับ วัดที่หน่วยของกรัม ครั้งที่หนึ่ง นะครับ ทางด้านซ้ายของตัวปืน อ่านได้อยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกจุดห้า กรัม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกจุดห้า กรัม ครั้งที่สองนะครับ ทางด้านขวา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกจุดห้า กรัม นะก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของน้ำหนักไกปืนกัน ทั้งสองแบบนะครับ แบบ Single Action ขออนุญาตปลดแมกกาซีนออกก่อนนะครับ อ่าดูนะ Single ครั้งที่หนึ่งนะครับ วัดในหน่วยของปอนด์อ่ามา ครั้งที่หนึ่ง ห้าปอนด์ สิบจุดศูนย์ ออนซ์นะครับ ครั้งแรก ต่อไปครั้งที่สองครับ ห้าปอนด์แปดจุดหนึ่งออน ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ห้าปอนด์สิบเอ็ดจุดหนึ่งออนนะครับดูค่าเฉลี่ย ห้าปอนด์เก้าจุดเจ็ดออนนะครับนี่คือ ไก single action นะครับต่อไปนะครับดูที่ double เก้าปอนด์สองจุดสองออนนะครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับสิบปอนด์สองจุดหกออนนะครับครั้งที่สอง สิบปอนด์สองจุดสี่ออนนะครับครั้งที่สาม สามครั้งนะครับดูค่าเฉลี่ย จะอยู่ที่เก้าปอนด์สิบสามจุดหนึ่งออน นะก็ถือว่า ไม่ได้หนักมากนะครับนี่ เรื่องของการถอดประกอบนะครับตัวปืนกระบอกนี้เผื่อท่านใดที่มีปืนนะครับรุ่นนี้อยู่การถอดประกอบก็ไม่ยากนะครับหนึ่งคือเคลียร์ปืนให้ปลอดภัย นะครับปลดแม็ก สำคัญนะครับเรื่องของความปลอดภัยจากนั้นดึงนะครับคล้ายๆกับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดึงนะครับร่องบาดเนี่ยมาอยู่ที่ตรงครึ่งวงกลมนะครับตรงนี้แล้วก็ดันนะครับจากขวาไปซ้ายดันขึ้นตรงๆนะเอาออกนะครับ ดึงมาเลยนะครับจากนั้นก็แยกส่วนระหว่างตัวโครงปืนกับตัวสไลด์นะครับ อันนี้คือโครงปืนนะ แล้วก็ตัว สไลด์นะครับประกอบด้วยสปริง recoil นะครับ ระมัดระวังนะครับมันจะดีดนะตรงๆนะครับดึงออกมาแล้วก็ตัวลำกล้อง ทำไว้ฟิตพอดีมากนะครับจะต้องมีจังหวะ ในการเอาออก ไม่งั้นมันจะติดนะครับเนี่ยสักครู่หนึ่ง คือเรียกว่าเป็นปืนที่ฟิตพอดีมากนะ ทำอยู่หลังกล้องก็จะติดนิดนึงนะครับ อ่าได้แล้ว ประมาณนี้คือมันพอดีมากเลยนะครับต้องมีจังหวะนะความยาวลำกล้องนะครับอยู่ที่ห้านิ้ว อย่างที่บอกไปนะครับผมวัดให้ ปึ๊บ ห้านิ้วพอดีนะครับเนี่ยห้านิ้วพอดีเลยความยาวลำกล้องนะครับ ด้านในก็เรียกว่าปืนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ใหม่ๆเลย มาดูในส่วนของตัวสไลด์นะครับก็จะมีตัว นิรภัยเข็ม นะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ safe รถนก นะ ประมาณนี้การประกอบกับนะครับก็ย้อนขั้นตอนนะครับหนึ่งก็คือใส่ลำกล้องก่อน ใส่ให้ตรงนะครับจากนั้นก็ตัวสปริง recoil นะครับใช้สปริงเนี่ยอัดเข้าไป นะแล้วก็มันจะมีตัวร่องบากนะครับตรงนี้ จัดตำแหน่งให้ดี อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงวงกลมเนี่ยจะต้องไปขัดอยู่ที่ตรงร่องบากนะครับเมื่อสักครู่นี้นะ จัดให้ตรงตำแหน่งนะครับจากนั้นก็ประกอบนะครับระหว่างตัว สไลด์กับโครงปืนเข้าด้วยกัน ติดนะครับตรงนี้เอานิ้วกดลงนิดนึง นะครับช่วยหน่อยนึงนะมันจะติดนิดนึงนะครับจะต้องออกแรงนะช่วยนะครับในการกดถึงจะเข้าได้ จากนั้นก็เอาตัวคันค้างสไลด์นะครับนะใส่เข้าไปนะครับในเบื้องต้นนิดเดียวนะครับคาไว้ จากนั้นดึงนะครับ ให้อยู่ตำแหน่งตอนที่ถอดออกมานะครับนะตรงนี้นะครับแล้วก็กด แค่นี้นะครับตรงๆเข้าไป อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการถอดประกอบนะ เข้า safe รถนกนะครับนี่ แค่นี้นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวจะนำตัวปืนกระบอกนี้ ไปทดสอบนะครับตัว Smith Wesson โมเดล สี่ห้าศูนย์หก นะครับจุดสี่ห้า เอ ซี พี สวยมากๆนะครับ ครับผมต่อไปนะครับทดสอบตัวปืนนะครับสมิธนะโมเดลนะครับ สี่ห้าศูนย์หกจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับยืนก็ไม่ได้ไกลมากนะครับทดสอบกลุ่มกระสุนก่อนนะครับประมาณสัก เจ็ดแปด หลา โดยประมาณนะครับ ใช้ลูกนะครับตัวนี้ก็คือเป็นหัวเคลือบนะครับ Lead Round Nose นะ ห้านัดนะครับ ขออนุญาตนะครับเจ้าของปืนนะครับในการ ทดสอบ จุดดีนะครับของตัวปืนรุ่นนี้ก็คือจะมี safe รถนกปึ๊บ เข้า safe รถนกไปในตัวนะครับจะ ทำการขึ้นลำนะครับเอาไว้ได้โดยปลอดภัยนะจะใช้งานก็หยิบตัวปืนนะครับนัดแรกจะเป็นตัว double action นะแต่อันนี้ผมจะยิงนะครับทดสอบกลุ่มกระสุนก็จะใช้ซิงเกิลนะครับล้วนยิงที่เป้าขวา จำนวนห้านัดนะครับอ่าลองดู นัดที่หนึ่งโอ้ลงต่ำเลยนะเดี๋ยวผมลองดูนะครับเล็งที่เดิมนะฮะ สองนะครับ สาม สี่ ห้านัดนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับเข้า safe รถนก เก็บปืนเข้าซองปรากฏว่ายิงนะครับระยะนี้เล็งตรงกลางเลยนะห้านัดเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะกลุ่มกระสุน ลงล่าง นี่ครับ เล็งตรงกลางนะครับอันนี้คือห้านัดที่ยิงไปเมื่อสักครู่นี้นะกลุ่มก็จะเกาะกันนะครับแต่ว่า จะต่ำกว่าจุดเล็งเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของตัวศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับดูนิดหนึ่งนะฮะ กลุ่มกระสุนนะครับของตัวปืนสมิธ สี่ห้าศูนย์หกนะครับ นี่ ชุดที่สองนะครับเดี๋ยวจะลองเผื่อนะแต่ว่าสังเกตจากศูนย์แล้วเนี่ยก็เป็นเช่นนั้นนะครับศูนย์หน้าสูง ศูนย์หลังต่ำนะครับกลุ่มกระสุนก็เลยลงต่ำกดต่ำเพราะนั้นในการเล็งเนี่ยผมจะเผื่อในชุดนี้นะครับห้านัด เล็งเผื่อดู ก็น่าจะอยู่ที่ขอบด้านบน มา ชุดที่สองนะครับตัว สี่ห้าศูนย์หก ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับเข้า safe รถนก เก็บปืนเข้าซอง อันนี้เผื่อ นะไปดูกลุ่มกระสุนนะครับ กลุ่มชุดที่สองนะครับ นี่จากการเผื่อก็จะเข้าอยู่ตรงกลางพอดีเลย เล็งเลขเจ็ด นะเมื่อสักครู่นี้นะก็ลงมานะครับกับตัว ปืนกระบอกนี้นะครับกลุ่มที่หนึ่งชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สอง กลุ่มแน่นมากนะครับ ต่อไปให้พี่แบทนะครับช่วยทดสอบนะครับตัวปืน Smith and Wesson นะครับจุดสี่ห้ากระบอกนี้ผู้ยิงพร้อมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับไปดูกลุ่มกระสุนนะครับ โอ้โห ยอมเลยคนนี้ ยิงเก่งมาก นี่นะฮะ เขาเรียกว่า one hole shot <laughs> รูเดียวกันเลยนะครับโอ้โหขอบคุณมากครับพี่แบทฮะสุดยอดจริงอ่ะขอลองนะครับนัดนี้ นะหนึ่งนัดนะครับระยะไกลเมื่อสักครู่เนี่ยเรายิงเป้าเนี่ยต้องเผื่อประมาณสักเกือบสองคืบอ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะลองบนๆเลย ลองกะดูนะครับระยะก็ค่อนข้างไกลหน่อย อ่ะมา พร้อม ยากอยู่ โดน <laughs> โอเคนะครับ คือยิงเชิดหัวขึ้นไปนะก็เอาเอาได้อยู่นะครับ ยังพอได้นะ ชุดสุดท้ายนะครับ จะขอทดสอบเรื่องของความเร็วนะครับ กับตัวปืนลำกล้อง ห้า นิ้วนะครับสมิธกระบอกนี้ กับลูก Lead Round Nose นะครับหนึ่งร้อยอ่าสองร้อยสามสิบ เกรน ยิงที่ระยะประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับสองนัด ลองดู เป็นข้อมูลนะครับในเรื่องของความเร็วตัวปืน นะว่าจะทำความเร็วได้สักเท่าไหร่นะครับมา นัดที่หนึ่งนะครับ นัดที่หนึ่งอ่านค่าได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ฟุตต่อวินาที เจ็ดสี่แปด ฟุตต่อวินะครับ นัดแรก นัดที่สองนะครับ อ่านค่าได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ฟุตต่อวินาทีนะครับ เคลียร์ปืนปลดแมกกาซีนนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ อ่ะเรียบร้อยเข้า safe ไว้นะ อยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยกลางๆนะครับ ถ้าเทียบเนี่ย ความเร็วจะเท่ากับการยิงนะครับตัว Smith and Wesson ลำกล้อง สาม นิ้วด้วยลูกจริง นะครับ โดยประมาณนะ แต่ถ้าเผื่อเป็นลูกนะครับตัว Full Metal Jacket ความเร็วก็จะสูงกว่านะครับขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว Smith and Wesson โมเดล สี่ห้าศูนย์หก นะครับจุดสี่ห้า เอ ซี พี ปืนปลอดภัยนะครับ ถือว่าเป็นตัวปืนที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับนี่นะฮะ สวยสแตนเลสทั้งตัวนะครับ ความแม่นยำก็เหลือๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าปืนกระบอกนี้อาจจะเป็นที่เรื่องของศูนย์ปืนนะครับ จะต้องมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะก็จะ perfect มากๆนะครับนี่ นะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านเจ้าของปืนเป็นอย่างสูงที่อนุเคราะห์ตัวปืนนะครับ กระบอกนี้มารีวิวทดสอบกันนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ